แต่ถ้าไปถามเกษตรกรที่เป็นชาวสวนยางพาราเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาจับตามองก็คือเรื่องของราคายางพาราคุณสิริมาครับ
ค่ะ
พยายามแก้ก็แล้วอะไรก็แล้วแต่ราคานี่ไม่ดีขึ้นเลยบางส่วนไม่รู้จะทำยังไงก็หันไปปลูกอะไรอย่างอื่นเพื่อสร้างรายได้กันแล้วนะครับ
เป็นการหาทางออกให้กับตัวเองด้วยนะคะ บางคนบอกว่าไม่รู้จะไปทำอะไรดี เพราะว่าเป็นชาวสวนยางมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมนะคะ บางคนก็บอกว่าใช้พื้นที่ของตัวเองให้เกิดประโยชน์ค่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น เกษตรกรจังหวัดตรังเขาหันไปปลูกสละนะคะ ปลูกขายหน้าสวนแล้วก็ขายออนไลน์ด้วยค่ะ แบ่งพื้นที่ประมาณ ห้า ไร่ค่ะคุณผู้ชม ขายได้ต่อเดือนไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาทค่ะ ลงมือทำได้นะคะ แล้วก็มีรายได้เข้ามาจริงๆ อย่างรายนี้ค่ะ สละออกผลงามเลยนะคะ เจ้าของสวนคือคุณอาพรแหวนวงค่ะ เป็นเกษตรกรทำสวนสละอยู่ที่ตำบลหนองปลือ อำเภอรัศดาจังหวัดตรังนะคะ อยู่ที่บ้านเขาหอม เธอบอกว่าเธอมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สิบ ไร่นะคะ ปลูกพืชผสมผสานทั้งสละสายพันธุ์สุมาลี มีหมาก แล้วก็มีไม้ยืนต้นชนิดต่างๆ รวมไปถึงสตอด้วยนะคะ พืชหลักๆ สาม ชนิดสามารถออกผลผลิตได้ทั้งปี พื้นที่ สิบ ไร่ค่ะ มีการขุดสระน้ำเอาไว้ใช้ในยามหน้าแล้งด้วย ทำให้พืชทุกชนิดรับน้ำอย่างเพียงพอค่ะ เฉพาะพื้นที่ปลูกสละเนื้อที่โดยรวมประมาณ ห้า ไร่นะคะ มี หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้น สละเนี่ยอายุได้ เจ็ด ปี มีผลผลิตดกเต็มต้นค่ะ เจ้าของสวนบอกว่าถึงขั้นต้องปักไม้ผูกโยงทลายไม่ให้ตกถึงพื้น แล้วก็มีการดูแลใส่ปุ๋ยทุกๆ สี่สิบห้า วันเพื่อเพิ่มความสมบูรณ์ของต้นนะคะก็บอกว่าลูกค้าไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในจังหวัด แล้วก็เป็นคนที่นำไปขายในตลาดนั่นเองนะคะ ต่อวันเนี่ยสามารถเก็บผลผลิตได้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลกรัม ส่วนใหญ่พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าต้องการมากกว่านั้น บางวันต้องการ ร้อย กิโลกรัมค่ะ ราคาขายหน้าสวนอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าสิบ บาทค่ะ ถ้าหากว่าขายปลีกเนี่ย หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาท ต่อเดือนเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าเขาสามารถขายได้ประมาณ หนึ่งพัน กิโลกรัม หรือว่า หนึ่ง ตันเลยทีเดียวนะคะ รายได้เข้ามาเนี่ยค่ะ บางเดือนสูงถึง แปดหมื่น บาท หรือว่ามีรายได้ต่อปีไม่ต่ำกว่า หกแสน บาทค่ะ
ทำวนไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันมันก็จะมีไอ้ที่สมผสมแล้วก็ มันจะมันจะทยอยเป็นลูกเป็นลูก
ค่ะ ต่อวันนี้เราเอ่อเราผสมเกสรวันนี้
อันนี้ละได้ไหมเนี่ย
วันหนึ่งประมาณร้อยกว่าช่อค่ะ เกือบเกือบสองร้อยอะค่ะ
ค่ะ
รายได้ที่บอกไปนี่คือดีกว่าปลูกยางพารานะคะ เทียบกันไม่ติดเลยนะคะสำหรับเนื้อที่เท่ากันค่ะ ขายออนไลน์ก็ขายดีนะคะ เขาบอกว่าขาย ห้าสิบ บาทมาตลอด เจ็ด ปี แต่ว่าปัญหาตอนนี้ของเขาก็คือต้นทุนสูงขึ้น โดยเฉพาะปุ๋ยที่ราคาแพงมาก ก็เลยอยากจะให้รัฐช่วยเร่งแก้ไขปัญหาด้วยค่ะ
ยังไงบ้างเรื่อง
อยากให้เขายังไงอะลดลดราคาปุ๋ยลงหน่อยก็ได้ ค่ะเพราะว่าเราจะขึ้นราคาหน้าสวนของเราเยอะก็ไม่ได้เดี๋ยว ตลาด คนรับซื้อเขาเขาเขาก็ไม่แบกรับภาระไม่ได้ค่ะ ก็เลยเลยลดราคาปุ๋ยน่าจะดีกว่า
เขาบอกนะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาซื้อกระสอบละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาท ใส่ปุ๋ยเดือนละสี่กระสี่กระสอบนะคะ ทุกๆ สี่สิบห้า วันก็ต้องใช้เงินประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน บาท แต่ว่าตอนนี้ปุ๋ยแพงขึ้นกระสอบละ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ก็เกือบเกือบ สองพัน เพราะว่าต้องใช้แม่ปุ๋ยแล้วก็ต้องผสมเองนะคะ ค่าปุ๋ยเนี่ยค่ะต่อเดือนเพิ่มขึ้นเป็นเงินประมาณ แปดพัน บาท เขาก็บอกนะคะว่าพอเพิ่มขึ้นแบบนี้จริงๆสามารถเพิ่มราคาขายสละได้นะคะ แต่ว่าด้วยค่าครองชีพที่สูงอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันแพงขึ้นก็ทำให้เขาเนี่ยยังไม่อยากปรับราคาหน้าสวนนะคะ เพราะว่ากังวลว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ซื้อไปขายต่อเนี่ยจะแบกรับภาระไม่ไหว แล้วก็จะเอาไปก็ขายไม่ได้ เพราะแพงไปคนก็จะไม่ซื้ออะไรแบบนี้นะคะ
อืม
ครับ
นี่คือเป็นสิ่งที่ชาวสวนที่พยายามปรับตัวช่วยเหลือตัวเองนะคะ แล้วก็อยากจะให้รัฐเร่งแก้ไขปัญหาสำคัญคือพวกปุ๋ยแล้วก็สารเคมีต่างๆนั่นเองนะคะ
ครับสละเนี่ยเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่ส่งออกได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าหลังโควิด สิบเก้า เนี่ยตอนนี้เขาส่งออกไปไหน แต่ว่าก่อนโควิด สิบเก้า เนี่ยเคยไปทำข่าว
ค่ะ
อืม
แล้วคือก็มีชาวสวนเขาบอกว่าส่งออกไปเมียนมา
อืม
ไปรัสเซียแล้วก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แต่การที่จะนำสละส่งออกได้มันมีความท้าทายอยู่
อืม
เพราะว่าถ้าจะส่งออกต้องเอาหนามออกให้หมด
อืม อ
โอ้
เพราะ
า
โห
ว่าเขาไม่คุ้นชินกับการที่จะต้องแบบจับหนาม
เออ
ดังนั้นก็เลยแบบมีนวัตกรรมตอนนั้นไปทำของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเขาทำนวัตกรรมในการที่จะแบบแกะหนามสละ
ค่ะ อืม
ก่อนที่จะแบบส่งออกได้อย่างนี้ถึงขั้นนั้นกันแล้วนะครับ
อืม
แต่ว่าต่างประเทศเขาต้องการเยอะเหมือนกันสำหรับสละ
ค่ะแต่ว่ารายนี้เขาขายดีมากนะคะเขาบอกว่าสวนของเขาเองเนี่ยรายเดียวไม่เพียงพอญาติญาติที่มีสวนยางพาราแล้วก็เห็นว่าการหันมาปลูกสละเนี่ยสามารถสร้างรายได้ที่ดีขึ้นก็เลยรวมกลุ่มกันค่ะญาติญาติของตัวเองเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยได้ประมาณยี่สิบไร่
อืม ครับ ครับ
อืม
ก็ทำให้ผลผลิตเนี่ยค่ะมีมากพอที่จะขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในจังหวัดตรังแต่ว่าถ้าเป็นจังหวัดอื่นๆที่ต้องการจะเข้ามาซื้อเนี่ยก็บอกว่ายังมีไม่เพียงพอนี่ถือว่าเป็นโอกาสเหมือนกันสำหรับเกษตรกรที่ปลูกยางพาราแล้วก็อยากจะปรับเปลี่ยนไปปลูกพืชอื่นๆนะคะสละก็เป็นตัวอย่างหนึ่งด้วยค่ะ
ครับ อืม เอออาจจะเพิ่มความแตกต่างด้วยการทำเป็นสละแกะหนาม
อ่าใช่
อ่า
สะดวกต่อผู้บริโภคมากขึ้นก็เป็นอีก
ค่ะ